สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปปั่นจักรยานกันนะคะ น้องซาร่าเพิ่งจะปั่น จักรยาน ได้ประมาณ
Noch Quad oder willst du ein anderes Fahrrad nehmen?
สักเดือนหนึ่งนะคะ แต่ว่าคัน นี้จะคันใหญ่นิดนึงนะ
Okay, dann mach weg.
น่าจะยากนิดนึงเพราะว่าขายังไม่ถึง พื้นนะ คะ
Ich kann auch den Sitz noch weiter runter machen, wenn du möchtest.
แต่ว่าอีกคันหนึ่งสีเหลืองเนี่ยจะถึงพื้นแล้วนะ จะง่ายกว่า อันนี้น่าจะรอสักปีหน้า
Nein.
เมื่อกี้จักรยานล้มร้องไห้นะคะ เจ็บ ไม่รู้ว่าเจ็บหรือตกใจนะ
Willst du noch ein bisschen üben oben an der Straße mal?
น่าจะตกใจมากกว่านะคะ เมื่อเช้าอากาศออกจะหนาวแล้วก็แบบครึ้มๆนะคะ ตอนนี้แดดเริ่มออกนิดรู้สึกว่าร้อนนะ ก็เลยให้สามีเอาเสื้อกันหนาวไปไว้ในบ้านนะคะ ไม่เอาไปด้วยละ แต่ว่านิดเอาผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่มาด้วย1ผืนนะคะ แล้วก็เอาเสื้อกันหนาวน้องซาร่ามาด้วย น้ำเปล่า2ขวดเล็กนะคะ แล้วก็ขนมนิดหน่อยนะ มัฟฟินอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ผ้าปูสำหรับปิกนิกนะคะ อันนี้สำคัญมากเลยนะ เผื่อแบบเหนื่อยขึ้นมาอยากจะนั่งพักนะคะ เราก็จะได้มี ผ้าปูพื้นนั่งได้นะน้องฟิโอน่าไม่ไปด้วยนะคะ น้องฟิโอน่านัดเพื่อนเอาไว้ เพื่อนมาหาที่บ้านนะ ปั่นจักรยานมากันนะคะ แต่ว่านิดไม่แน่ใจว่าน้องฟิโอน่าจะปั่นจักรยานออกไปหรือว่าจะเดินไปนะ ไปเล่นกันนะคะ เดี๋ยวนิดให้ดู อะไรนะ รถคู่ใจ และนี่ก็เป็นจักรยานคู่ใจของนิดนะคะ สีชมพู สองคันนี้เราซื้อพร้อมกันนะคะ ก็จะเป็นคันของสามีนิดแล้วก็คันของนิดนะคะส่วนคันของน้องซาร่านั่นจะเป็นคันเก่าของน้องฟิโอน่านะคะ วันนี้น้องจะลองคันใหญ่นะ เพราะว่าสามีนิดบอกว่าลองนิดนึงนะคะ นิดกำลังจะทำความสะอาด <laughs> นี่ก็จะเป็นหน้าร้อนครั้งแรกที่นิดเอาจักรยานออกมาใช้เลยนะคะ ปีหนึ่งเราปั่นจักรยานกันไม่บ่อยนะ <laughs> ไม่ค่อยได้ปั่นนะคะ ช่วงที่นิดไปออกกำลังกายเนี่ยนิดอาจจะได้ปั่นบ้างนะ ช่วงนี้ช่วงโควิดเขาหยุดออกกำลังกายกันนะคะ เดี๋ยว นิดรอก่อนนะ เดี๋ยวนิดจะไปสมัครใหม่นะคะ ช่วงนี้ก็ออกกำลังกายที่บ้านไปก่อนนิดๆหน่อยๆ ช่วงนี้นี่ก็เล่นแต่พวกลูกบอลนะคะ แล้วก็ ที่เดินที่อยู่บนห้องนั่งเล่นนะคะ เวลาสามีกับนิดดูหนังกันอะไรเงี้ย นิดก็ ออกกำลังกายไปด้วย แล้วก็ ดูหนังไปด้วยนะคะ เช็ดทำความสะอาดรถเนาะ เมาส์มอย อันนี้จะเป็นจักรยานของน้องฟิโอน่านะคะ น้องจะปั่นจักรยานไปกับเพื่อนนะ
Ja.
เพื่อนเอาจักรยานมา ก็จะไปปั่นจักรยานกับเพื่อน เตรียมพร้อมแล้วนะคะ นิดบอกให้สามีซื้อกระเป๋าสำหรับใส่ของ ที่ข้างๆจักรยานนะ นิดไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนน้องซาร่ายังปั่นจักรยานไม่ได้ เราใช้รถพ่วงนะคะ แล้วของทุกอย่างเราก็จะใส่ในรถพ่วง แล้วสามีนี้ก็จะเป็นคนพ่วงรถนะคะ สามีเอาจักรยานสีเขียวไปเก็บนะ เพราะว่าน้องซาร่าไม่ไหวจริงๆนะ คะ
Helm an, Sarah.
สรุปก็เลยต้องเอาคันเล็กไปนะ
Sieht aus. Wenn ich meinen Helm anhab.
Wenn dein Kopf auf den Stein fällt, das sieht noch hässlicher aus.
โอ้ปอเลย น้องซาร่าไปเลี้ยวรถนะคะ ฝึกกับสามีนี้ 2-3 วันก็ได้เลยนะ แต่ว่ากับนิดเนี่ยปีที่แล้วนิดฝึกสอนตั้งนานนะคะ ปั่นไม่ได้ ปีนี้ปั่นเร็วมาก
Kann man woanders
Aber dann kommen wir nicht weg hier.
มาดูกันว่าเราจะไปถึงไหนกันนะคะวันนี้ พ่อลูกปั่นจักรยานไปกันต่อเลยนะคะ เราจะแบบลัดเลาะไปเรื่อยๆนะ เราไม่ได้ไปถนนเส้นใหญ่นะคะ แต่ก็มีบางช่วงที่ติดถนนเส้นใหญ่นะคะ
Damit Leute vorbei können.
ตรงนี้น่าจะเป็นพวกแป้งไวส์นะคะ หรือไม่ก็ที่ทำเบียร์นะ แต่ไม่น่าจะใช่แก๊สเท่นะคะ มี Gegenverkehr มีคนอื่นด้วยนะคะ สลับกัน วิวหมู่บ้านแถวๆหมู่บ้านนิดนะคะ บ้านนิดอยู่ตรงนู้นนะ ประมาณนั้นนะคะ ที่มีโบสถ์ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งข้าวโพด กำลังแตกยอดเลยนะ ต้นเล็กๆ
Ich bin mit allen.
สอนน้องซาร่าข้ามถนนนะคะ ข้างหน้านี้เราจะไปนั่งปิกนิกกันนะคะ น้องซาร่าอยากเล่นแป๊บหนึ่ง สนามเด็กเล่นของหมู่บ้าน เล่นคนเดียว เงียบเลยนะ ไม่มีฟิโอน่ามาด้วย นั่งพักกัน ตรงนี้เราเคยมาช่วงที่น้องซาร่ามีออกเดินกับที่โรงเรียนอนุบาลนะคะ เดินอ้อมหมู่บ้านมาแล้วก็ไปทางนู้นก็จะมีร้านอาหารเราพวกแม่ๆก็นัดกันไปกินร้านอาหารนะคะ นั่งเมาส์กัน สนุกมากเลยนะ สมัยน้องซาร่าเรียนอนุบาล What is? หาอะไร
โทรศัพท์
ไม่มี ไม่ได้เอาไป ทำมือถือหายเหรอ อยู่ไหน อยู่ไหน มือถืออยู่ไหน นี่แหละนิสัย ลุกจากโต๊ะแล้วไม่เก็บมือถือ แล้วก็วางไว้คนก็เยอะนะ ข้างหลังนิดนะคะ มี2ครอบครัวเลย
Wo ist das Handy?
คือว่าเราไม่ได้จะบอกว่าคนอื่นเขาเป็นคนขี้ขโมยนะ แต่เราอะเผลอเลอเองนะคะ คนอื่นเขาแบบนะ บางคนเขาก็อาจจะหยิบไปนะคะ คือเรามีประสบการณ์แล้วนะคะ นิดเคยลืมมือถือแล้วก็มือถือหายอะไรอย่างเงี้ย มันมีนะคะ นิดวางไว้แล้วแบบลืมจริงๆนะ ลืมเก็บนะคะ คนอื่นก็จิกไปเลย แล้วก็เป็น iPhone ด้วยนะ Na, wo ist dein Handy?
Ich muss das Fahrradweg checken, wo sie hingeht dann.
Sarah, komm, wir fahren weiter.
Warte.
น้องซาร่ายังติดลมอยู่เลยนะ อยากเล่นนะคะ เพราะนี่ของเล่นเขาเยอะนะ เราจะขับไปกิน เราจะปั่นจักรยานไปกิน ไอศครีมกันนะคะ
Papa, ich will den Teil nicht anziehen.
ก็ประมาณ
Ja, wir fahren jetzt Fahrrad und dann.
7 กิโลเมตร ไหวไหมน้องซาร่า ครั้งแรก หรือว่าครั้งที่2ที่3นะนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือน กันนะคะเพราะว่า
Übernachten wir beim Sofa?
Ja.
สามีนี่เขาชอบไปปั่นจักรยานกับน้องซาร่านะตั้งแต่
Jetzt weiß ich, warum der Sofa hoch ist.
น้องปั่นได้แล้ว
Größer gemacht wurde. Können wir jetzt los?
น้องซาร่าไม่ไหวนะ ปั่นออกมานิดเดียวก็บ่นนะคะ เราก็เลยมาซื้อไอศครีมที่ในหมู่บ้านเรานะ ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งไม่ได้นะคะ เพราะว่าอันนั้นไกลนะ เกือบ7กิโลเมตรเลยนะคะ ไปกลับก็14กิโลเมตร เขากำลังต่อแถวกันเลยนะ สามีนิดมีเงินนะ นิดไม่มีเงิน <laughs> โนเมนตัง
Liegen alle nerven.
ได้แล้วน้องซาร่า
Und die Sonne bedeckt.
พอได้กินไอศครีมแล้วก็ยิ้มแป้นเลยนะ
Weißt du, was ich jetzt mache? Wir gehen jetzt rüber. Im Biergarten.
Und dann?
Der hat schöne Biergarten.
Wo?
Drüben.
Nicht?
Und trinken wir ein schönes Bier.
Ich nicht. สามีชวนไปดื่มเบียร์แต่นิดไม่ดื่มนะ
Komm.
Ich trinke doch keins.
Drüben ist wirklich schöner Biergarten.
Aber ich bin satt.
Und du musst nicht trinken.
เพิ่งกินข้าวมันไก่อิ่มมากเลย
Ich will nicht essen. Ich will nur weg von der Fliege.
Aber ich will kein Bier. <laughs> Das ist vielleicht schlimmer. สามีนี่ชวนไปนั่งตรงนู้นในร้านเบียร์แต่นิดคิดว่าแมลงมันก็ น่าจะมีเหมือน
Aber nächstes Mal gehen wir wirklich
กันที่นี่แมลงเยอะนะคะ
an einen anderen Tag.
บ้านนอก เนาะ น่าจะเกี่ยวนะคะ พวกแมลงอะเยอะมากเลย
Nächstes Mal waschen wir uns.
แต่ว่า stinken oder was?
Ja, gerade eben hat es etwas nach Vanilleeis geschmeckt.
น้องซาร่าบอกเราต้องอาบน้ำนะ แมลงบินตอมเต็มเลย <laughs>